สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดชลนานลั่นไม่รับงบปี65จี้ยุบสภาเก็บเงิน3.1ล้านล้านให้คนมีความสามารถบริหารความคืบหน้าล่าสุดเมื่อยิมสนาฬิกานาทีของวันที่1มิถุนายน นายแพทย์ชลนานสีแก้วสสน,น่านพักเพื่อไทยอภิปรายว่าหลังจากที่ได้ฟังคำอ่านคำถแถลงของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีจากหลักการและเหตุผลประกอบรายละเอียดการจัดทำงบประมาณตนไม่เห็นด้วยและจะไม่รับหลักการร่างพรบงบประมาณฉบับนี้ฝ่ายค้านทุกคนไม่เห็นด้วยและจะไม่รับหลักการแม้แต่เพื่อนสมาชิกฝ่ายรัฐบาล แม้จะกระมิดกระเมียนแต่ก็อยากให้เปลี่ยนคนทำงบเราไม่ไว้ใจฝ่ายนโยบายให้จัดทำงบประมาณอีกต่อไปทำอย่างไรจะให้พระเดชประยุทธ์ออกไปจะโดยการลาออกหรือยุบสภาท่านจะได้เกิดจิตสำนึกว่าเมื่อฝ่ายนิติบัญญัติไม่ไว้วางใจฝ่ายบริหารท่านจะคิดอย่างไรทั้งนี้เราไม่รับหลักการเพราะ ผู้ใช้งบประมาณคือนายกและครมไม่ไหวจริงๆเพราะเป็นการจัดงบประมาณไร้ทิศทางผิดที่ผิดทางผิดเวลาขณะน,นี้ประเทศกำลังทำสงครามโลกแต่พลเอกประยุทธ์ทำงบแบบเวลาปกติไม่มีคำตอบว่าจะสู้กับโควิด -19 อย่างไรถือเป็นการจัดงบไม่เหมาะสมนายแพทย์ชลนานอะภิปรายต่ออยกวา ผลงานการบริหารโควิดล้มเหลวยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นทั้งในกทมและปริมณฑลเพราะพลเอกประยุทธ์นั่งเป็นผอ,อสอบคมีเชื้อจากทุกสายพันธุ์ในไทยเตือนทุกฝ่ายอย่าวิ่งตามปัญหาเหมือนสอบคที่เกิดปัญหาค่อยแก้สงสารระบบสาธารณสุขไทยที่จะถูกทำลายเพราะพลเอกประยุทธ์ท่านปล่อยให้คนตายได้อย่างไรในกรุงเทพบริหาร จัดการวัคซีนก็ผิดพลาดปกครองล่าช้าจนเกิดการระบาดรอบ3ไทยมีการแพร่เชื้อแบบทวีคูณเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ปล่อยปะละเลยท่านฆ่าประชาชนอย่างเลือดเย็นพอเกิดการระบาดรอบ3เริ่มตาลีตาเลือกพยายามคว้าเอาทุกอย่างทุกทางไม่เตรียมการจัดวัคซีนสุดท้ายได้ชิโนแวกเพราะเขาเมตตาแถมยังเอาวัคซีนที่ตัวเองเลือก เป็นวัคซีนหลักแต่วัคซีนที่ประชาชนอยากได้กลับเป็นวัคซีนทางเลือกต้องจ่ายเงินทั้งที่รัฐบาลต้องอุดหนุนให้กับประชาชนฟรีผมไม่สนับสนุนให้ท้องถิ่นจัดหาวัคซีนเองขอให้เก็บเงิน3.1ล้านล้าน,านก้อนนี้ให้คนที่มีความสามารถทำดีกว่าผมรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังถ้ายังมีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีขอเรียกร้องให้ฝ่ายนิติบัญญัติ ลงคะแนนไม่รับหลักการเพื่อปลุกจิตสำนึกให้กับพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจว่าจะยุบสภา,าหรือลาออกดีนายแพทย์ชลนานระบุความคืบหน้าล่าสุดชูวิทย์ถามลั่นรัฐบาลเล่นอะไรวันเดียวออกคำสั่งขัดแย้งกันเองไล่ไปที่ชอบที่ชอบชี้ไม่ควรทำให้ประชาชนสับสนกลับไปกลับมาวอนทำให้ดีสักเรื่อง หรือไม่ก็ไปที่ชอบที่ชอบความคืบหน้าล่าสุดนายชูวิทย์กมลวิสิ์อดีตหัวหน้าพักรักประเทศไทยโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีที่ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพานครมีมติให้ผ่อนปรนมาตรการสำหรับสถานประกอบการ5ประเภทแต่ต่อมาสอบอคอได้สั่งให้ขยายการปิดกิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ทั้งหมดออกไปอีก14วันนั้นนายชูวิทย์ระบุว่าความบัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกผมไม่รู้จะเข้าใจรัฐบาลอย่างไรดีเพราะเชื่อว่าแม้แต่รัฐบาลเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเสียเท่าไหร่วันนี้เอาอย่างยังไม่ทันพรุ่งนี้เปลี่ยนซะแล้วอยู่ด้วยกันแท้ๆบ่ายกทม ออกคำสั่งผ่อนปรนให้เปิดกิจการ5ประเภทบรรดาร้านนวดสถานเสริมความงามเตรียมตัวเปิดร้านกัญจ้าละวันด้วยความดีใจแต่พอคล้อยคำสอบอคประกาศยกเลิกคำสั่งของกทมว่าช้าก่อนยังไม่ถึงเวลานี่เล่นอะไรกันอยู่ครับรัฐบาลไปป่วนสังคมทำไมไม่ทราบในภาวะวิกฤตอย่างนี้ควรจัดการให้สังคมอยู่นิ่ง ทุกอย่างให้รัฐบาลสั่งการเดินไปในแนวทางเดียวกันไม่ใช่ภายในวันเดียวยอ่อกคำสั่งขัดแยง้งยกเลิกกันเหมือนเล่นโป้งแปะช่วยกรุณาเลิกทำตัวเหมือนเด็กแล้วทำงานให้ประชาชนรู้สึกมีที่พึ่งสักหน่อยเถอะบริหารบ้านเมืองไม่เป็นก็ทำตัวให้เข้าท่ากว่านี้การออกคำสั่งใดๆ ไม่ควรทำให้สังคมประชาชนสับสนขอแนะนำให้รัฐบ,บาลมีแนวทางอะไรแน่นอนสักเรื่องวัคซีนก็โยนไปโยนมานี่มาเรื่องทำรารหากินของชาวบ้านก็ทำเป็นเรื่องเล่นไม่มีอะไรให้ทำหรือไงไม่ทราบถึงทำให้ประชาชนเคว้งคว้างกลางทะเลพึ่งนึกอะไรออกก็กลับไปกลับมาได้ทุกเวลาเช้าสายบ่ายเย็นให้มันดี สักเรื่องจะได้ไหมพ่อเจ้าประคุณเอ๋ยหรือไม่ก็ไปที่ชอบที่ชอบทีเถอะความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์ทางการเมืองความยอกย้อนกฎหมายการเงินวัดใจภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ถามว่าความมั่นใจของพ,พรรคพลังประชารัฐที่ว่าไม่ว่าร่างพรบงบประมาณไม่ว่าร่างพระ,ะราชกำหนดเงินกู้5แสนล้านบาทจะต้องผ่านความเห็นชอบ จากที่ประชุมรัฐสภาอย่างแน่นอนเป็นความมั่นใจจากพื้นฐานอะไรในทางการเมืองคำตอบหนึ่งมาจากผลประโยชน์ที่พักร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพักภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นพักประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นพักชาติไทยมีอยู่ด้วยกันคำตอบหนึ่งจากการเมืองผ่านกระบวนการสถิติผ่านกระบวนการของตัวเลขเพราะ จำนวนของสสพรรคร่วมรัฐบาลมีทั้งสิ้น277เสียงขณะที่ของ6พพรรคร่วมฝ่ายค้านมีเพียง211เสียงจุดต่างจำนวน66นั้นที่สร้างความมั่นใจให้กับพ,พรรคพลังประชารัฐและเป็นเหมือนกับไฟบังคับโดยอัตโนมัติที่กระทั่งพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์จะแข็งคืนต้านทานเว้นแต่ถึง ภาวะที่พร้อมจะร้องเพลงเดียวกันในการลงมติกระนั้นระหว่างร่างพรบงบประมาณกับพระราชะกำหนดก็กำลังกลายเป็นเส้นแบ่งอันละเอียดอ่อนยิ่งในทางการเมืองสังเกตรหรือไม่ว่าเส้นทางการเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาดำเนินไปอย่างเหลื่อมซ้อนนั่นก็คือร่างพรบงบประมาณ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ2565เข้าสู่การพิจารณาก่อนจากนั้นร่างพรบรพิจารณาพระราชะกำหนดเงินกู้จำนวนสองแสนล้านบาทจึงตามมามีความเชื่อมั่นค่อนข้างสูงว่าแม้พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลจะประกาศคว่ำบาตรร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2565แต่พรรคร่วมรัฐบาลกดค่อนข้าง เป็นเอกภาพเพราะร่างพรบงบประมาณคือเครื่องมือสำคัญไม่เพียงแต่จะใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินหากยังเป็นความได้เปรียบทางการเมืองนี่คืออาวุธสำคัญที่พักร่วมรัฐบาลจะใช้ในการหาเสียงพรันที่ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2,565ผ่านวาระหนึ่งจากนั้นท่าทีของพักร่วมรัฐบาลบางพักอาจจะพลิกผันไปตามสถานการณ์ทางการเมืองได้ นั่นก็คือพริกผันไปตามกระบวนการรับมือโดยเฉพาะในเรื่องของการฉีดวัคซีนว่าจะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดความคืบหน้าล่าสุดยุทธพงษ์ถามต่อสัมทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวกับวัคซีนโควิดให้คนไทยอะไรสำคัญกว่ากันนายยุทธพงษ์จรัสเถียนสสมหาสารคามรองหัวหน้าพักเพื่อไทยและนายจิรพงษ์ทรงวัชระพร สอสอหนนทบุรีแถลงข่าวถึงความล้มเหลวของรัฐบาลในการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคระบาดโควิด -19 ของรัฐบาลโดยกล่าวว่าในวันที่7มิถุนายนนี้รัฐบาลจะประกาศการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับคนไทยทุกคนเป็นวาระแห่งชาติแต่คนไทยต้องไม่ลืมว่าวัคซีนดังกล่าวนี้ประชาชนไม่ได้รับฟรีฟรแต่มาจากภาษีของประชาชนโดยรัฐบาล ได้ขอออกพรกรเงินกู้เมื่อปีที่แล้วจํานวนหนึ่งล้านล้านไปจัดหาวัคซีนมาให้คนไทยดังนั้นการที่ประกาศฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติคำถามแรกคือรัฐบาลจะมีวัคซีนแอสตราเซเนกามาฉีดให้กับประชาชนได้ไหมบริษัทแอสตราเซเนกาสามารถส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศไทยในวันที่7มิมมมมมถุนายนนี้หรือไม่หรือฉีดได้แค่วัคซีนชิโนแวซึ่งประชาชนไม่เชื่อมัน่น รัฐบาลควรเปิดเผยให้โปร่งใสด้วยการเปิดเผยสัญญาให้กับประชาชนได้ทราบว่าถ้าบริษัทแอสตราเซเนกาผิดสัญญาส่งมอบวัคซีนจะมีค่าปรับหรือไม่อย่างไรขณะที่รัฐบาลบริหารจัดการวัคซีนโควิดน้มมแลว้วประชาชนทั้งประเทศต้องการวัคซีนโควิดแต่เรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลกำลังจะทำคือการนำเรื่องของการต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวออกไปอีก40ปี เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นวาระจรน,นั่นหมายถึงสัมปทานมูลค่ามากกว่าแสนล้านบาทผูกพันประเทศไปอีก40ปีมีความสำคัญเป็นแค่วาระจรของคณะรัฐมนตรีซึ่งตนเองขอยืนยันว่าการต่อขยายสัมปทานไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนและยังมีวิธีการแก้ไขปัญหามากกว่าแค่ต่อสัญญาให้เอกชนรวมถึงในกรณีสัมปทานรถไฟฟ้า ยังมีประเด็นอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลร,รัฐธรรมนูญด้วยว่าคำสั่งคอสชที่2ทับ2,562ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ถ้าใครนั่งประชุมในครมและยกมือต่อสัมปทานให้กับรถไฟฟ้าก็ควรคิดในเรื่องประเด็นกฎหมายด้วยนอกจากนี้ในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี2565วาระหนึ่ง ในวันจันทร์ที่31พฤษภาคมถึง2มิถุนายนนี้พักเพื่อไทยเตรียมขุนพลประสายไว้ร่วม55คนในการอภิปรายชำแหละความล้มเหลวของการบริหารจัดการงบประมาณของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังมีงบประมาณการจัดซื้อเรือดำน้ำอยู่ในแผนงบประมาณทั้งที่ประเทศกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตโควิดจึงขอฝากให้กับประชาชนได้ติดตามรับชมการอภิปราย การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวโดวยพรรคเพื่อไทยจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นแน่นอนวันนี้คนไทยต้องการวัคซีนโควิดมีอาาตายเพราะโควิดมีคนไทยนอนตายเพราะโควิดรัฐบาลเคยไปดูไหมรัฐบาลไม่เคยเห็นค่าชีวิตคนไทยว่าสำคัญแต่รัฐบาลกลับใส่ใจให้ความสำคัญผลประโยชน์ของเจ้าสัว ด้วยการพิจารณาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวาระจรทั้งที่ยังมีประเด็นคาอยู่ในสารรัฐธรรมนูญจึงอยากถามว่าการต่อสัมปทานรถไฟฟ้ากับการจัดหาวัคซีนโควิดให้คนไทยอะไรสำคัญกว่ากัน